เครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับคุณค่ะ พร้อมกับทีมช่างมืออาชีพส่งให้ฟรีแล้วอำนวยความสะดวกให้ฟรีแล้ว ยังมีการรับประกันทุกชิ้นนะคะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะ อยู่กันตรงนี้ค่ะกับทางด้านแบรนด์ TCL นะคะแบรนด์ TCL ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่มาแรงแล้วก็เป็นที่นิยมเลยสำหรับเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นะคะ ก็มีตั้งแต่ขนาด 9,000 BTU นะคะ 12,000 BTU 18,000 BTU หรือว่า 24,000 BTU นะคะ ซึ่งระบบการใช้งานเนี่ยก็เขามีมาตรฐาน ฉลากกฟผนะคะ แล้วก็มี ในส่วนของตัวฉลากระดับประสิทธิภาพพลังงานนะคะ มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยกันได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีเป็นเทคโนโลยีที่มีการรับประกันตัวคอมเพรสเซอร์สูงสุดถึง 10 ปีเต็มนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่รับประกันสูงสุดถึง 5 ปีนะคะ ในส่วนของทางด้าน TCL นั่นเองค่ะ อันนี้ผ่อนเริ่มต้นในราคา 990 บาทนะคะสำหรับในส่วนของงานเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นะคะขยับเข้ามาด้านนี้ค่ะกับทางด้าน Haier นะคะ Haier ค่ะนะคะกับพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อนะคะกับทางด้านคุณบอยนะคะคุณบอยปกรณ์เนาะนะคะ ซึ่งบอกเลยนะว่า Haier เนี่ยก็มีตั้งแต่ขนาด 9,000 ถึง 24,000 BTU เช่นเดียวกันค่ะ ก็มีหลากหลายมีทั้งตัวอินเวอร์เตอร์นะคะเป็นเทคโนโลยี UV Cool ค่ะนะคะมาพร้อมกับนวัตกรรมยับยั้งเชื้อโรคและไวรัส 99.99% นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกเลยนะสำหรับบางรุ่น เขาสามารถล้างตัวเองได้นะคะ โดยการ clean เครื่องนะคะ เวลาที่คุณจะเจอกับปัญหาแอร์ไม่เย็นนะคะ หรือว่าแอร์ฝุ่นเยอะนะคะ ไม่อยากจะจ้างช่างให้เสียเงินเนาะเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีในการล้างตัวเองได้ และที่สำคัญมีระบบป้องกันการกัดกร่อนนะคะ รวมไปถึงค่ะเย็นเร็วทันใจถึง 47% นะคะสำหรับในส่วนของทาง Haier นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเป็นรุ่นธรรมดา อันนี้สามารถสอบถามทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในร้านเพิ่มเติมกันได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะกับทางด้าน Sharp นะคะ Sharp ค่ะมาพร้อมกับนวัตกรรมพิเศษค่ะลมเย็นไกล 14 เมตร ยับยั้งเชื้อโรคได้ถึง 99.4% นะ และที่สำคัญยับยั้งเชื้อไวรัสโคโรนากำจัดเชื้อโรคลดสารก่อภูมิแพ้ หมอกควันไฟกลิ่นอันไม่พึงประสงค์โอ้จริงๆ สามารถ ป้องกันปัญหาพวกกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่สำคัญเย็นเร็วดับร้อนทันใจ ปรับอุณหภูมิได้ต่ำสุดถึง 14 องศา โอ้โห บอกเลยว่าบ้านไหนร้อนๆเนี่ยนะคะ ยกให้ชาร์ปนะคะทำงานเงียบประหยัดพลังงานได้ถึง 65%นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าก็มีหลากหลายขนาดให้สำหรับลูกค้าทุกๆท่านได้เลือกนะคะสำหรับบ้านไหนบอกว่าครอบครัวเล็ก หรือว่าห้องขนาดไม่ได้ใหญ่ แนะนำขนาดเริ่มต้นเป็น 9,000 หรือจะเป็นขนาด 12,000 BTU ก็ได้ แต่หากบ้านไหนบอกว่าอยากได้ขนาดใหญ่กว่า 12,000 BTU ก็มีตั้งแต่ 18,000 หรือว่า 24,000 BTU อันนั้นสามารถเลือกได้เลย ตามขนาดของพื้นที่ ตามขนาดห้องที่อยู่ บ้านไหนบอกว่าจะเอาไปติดเป็นห้องนอนห้องนอนไม่ได้ใหญ่มาก ก็แนะนำอย่างที่บอกว่า 9,000 กับ 12,000 BTU สามารถเลือกได้ หรือสอบถามในส่วนของขนาดตามการใช้งานของตัวแอร์นะคะกับทางเจ้าหน้าที่ด้านในเพิ่มเติมกันได้ค่ะทุกท่านมากันต่อนะหลัง